อยห่วงเสมอ
ห่วงเสมอ หนู
หนูไม่เอาคนมีแฟน
คนมีแฟ น
จะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ
เอาเพชรที่ไหนวะ
หนูไม่เอาไม่ต้องเจอไม่ต้องอย่างแอน
ถ้าแฟนเพ้อกลัวหน่อยก็ดี
ชอนกัน ชอนชอน พี่บอยชอนจึ้ง
แบบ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  ส่องฟ้า แบบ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 
แม่พี่พอเพ
แม่ไม่ผิดแม่จะโชว์
โอ้โหแม่ลมเลย
ใครทำอ่ะ
เหลือสาม
แม่ กูจะทำหล่นไหมอ่ะ
อืม ไม่รู้ค่ะแม่ต้องดูคิว
มาเผ็ด
เอาค่อยเพจ
เฮ้ยเผ็ดเหรอลูก
ไม่เพจ
ไม่เผ็ดเอาไม่เผ็ดอย่าทิ้งสิเอามาเก็บมาเก็บมาเก็บมาให้เรียบร้อยอ่ะเก็บมา
บังให้เรียบร้อย
ค่ะมาวางนี่ถ้าไม่กินก็วางไว้น่ะอ่ะชิ้นหนึ่ง
บอ
กิน
อืมชิ้นหนึ่ง
น้ำเตย
อ๋อแม่เผ็ดเหรอ
แม่เผ็ดจริงๆ
อืม ก็เลยเอาน้ำมาให้เหรอคะ
อยากต้อง
อืมเผ็ดจริงอ่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ อู้เผ็ดจริงๆ อื
โอ๊ย
ม ฮ่า ฮ่าเผ็ด เพชรกินได้อ่ะ
เอา อุ้ยเผ็ดเก่งจังเลยทำไมไม่เผ็ดเลยอ่ะ
เพชรกินเผ็ดได้นะ เป็นมาม่าเป็นแกงใส่พริกอะไรเพชรก็กินได้ แต่พี่พลอยจะกินได้อยู่แต่มันไม่ค่อยเยอะ
นี่ไง
พี่พลอยจะเป็นคนกินน้อยนะคะ เพชรกินเยอะกว่าน้ำเพชรก็กินเยอะ แต่เพชรเหนื่อยเร็ว <laughs> พลอยไม่เหนื่อยนะ
อร่อย
อาประหยัดปอกปอก
ไม่จับ ช่วยหนูด้วย
ช่วยหนูด้วย
ทำไม
หนูกินด้วย
หนูกินกล้วยอ่ะ
กินด้วยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ตกลงมาแล้วแม่
โอเค
อ่าอ่า
ที่กล่องก็ไม่หาย
โอเค
อ่าอ่าอ่า
และหมอหมอไม่อยู่
หมอไม่อยู่
อ่าอ่า
ไปหาปู่
บายบาย
ไปหาปู่ปู่ไม่ไปเหรอ
บูบอยบอย
ปู่กินกล้วย
ไปหา
บูกินกล้วย
ไปหาปู่ปู่บอกว่า
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย กินกล้วยดูหน่อยค่ะ
อืมหนูเป็นกล้วยหมดหลังคาตกลงมา
ใช่ยังหมอ
ทายาหมอง
ว่า ช่วยก่อน
ยี่สิบกล่องก็ไม่หาย
ก็มีขา แม่ขา
ขา
แม่ขาดูความอ่อนของเขาป่ะเนี่ยนั่นเขาไปอ่อนแล้วนะป่ะเนี่ย
อะไรคะ เอาน้ำค่ะ คุณหมอแป๊บนึงค่ะคุณหมอคนไข้
อะอะอันนิ้งเขาเรียกอันนิ้งนะคนนี้แต่ว่า
แป๊บนึงค่ะ
แต่ว่าเพชรน่ะเรียกพี่
ไปเลยค่ะ
<laughs> ลูกขาพลอย
ต้องการอะไร
บ้ากองผี
ต้องการผีเหรอ
ฮะ
ต้องการอะไร
แม่ได้ค่ะหนูกับค่ะแม่เป็นผี
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยเหรอ
แม่ให้หนูทำด้วยเอาแม่
อืม
แม่ให้หนูทำด้วยแม่
อืมอืมอืมโอ้โห สองตีนจีตีนไปเลยอืมอืมอืมอื
เออ
มอืม
อันนี้คือความซนของเด็กนะคะที่หยอกกันกับแม่เด้อ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
เอากินเลย
โอ้ตีนไม่ได้ไม่ไหว
โอ้ยตีนใหญ่ก็หนาแม่โอ้ โอ้ย
โอ้ย
ตีนเท่าฝาบาทไหนเพิ่นวะ
โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
แม่เจอพี่บอลไปพี่บอลอย่าไปเล่น
พี่พลอยอย่าทำแบบนี้นะ
สลับกันสลับกันสลับกันปะ
มันจะบาปนะพี่พลอย
อืม
พี่พลอยมันจะบาป
ขอโทษก่อนเลย
ต้องทำนี้ขอโทษแม่ก่อน
ขอโทษแทนทำยังไง
ต้องหลับก่อนนะ
ฮะ
ฮะ
ต้องหลับก่อนนะ
มันจะมาหลับอะไรขอโทษก่อน ขอโทษไหม
ก็แตน
จ้า
ขอโทษไหม
เอลนี่นะ
จ้าจ้าจ้า
อยากกินผักจังเลยอยากกินข้าวจังเลย
โอ
อยากกินข้าวจังเลย้
ย
ไม่อยากกินผักจังเลยขอโทษก่อน ขอโทษไหม
โอ้โหเก่งมากลูกเก่งมากค่ะ
ขอโทษไหม ขอโทษ โทษนะ
เออเออเออแอบโอ้โอ้
แอบ แอบแอบ
แอบดูไงหน่อย
แอบโอ้แอบหลับโอ้แอบหลับโอ้ยโอ้ยโอ้จรวดมาจรวดมาว้า
ขอโทษก่อน
มือตามงมานึง
อยู่เอาจำแล้วก็ไปให้แล้วไงก็ไปตายแล้วค่อยมา
เออไม่รู้
อยากบอกเว
ขอให้เจอกับคนที่เขาจริง
ใจ
คนที่เขาบ่มี
ทำหน้าใจใจฉันไม่ไม่คิดที่ทำใจ
อีหลี
อีดี จ้า
ท่านเจ้าค่ะ
ดู ดู
ตา
จ้าจ้าจ้า
คนรักหนูจริง
จ้า ตัวตี ขาดี
ฉันได้ผู้บ่าวดีดี
ฉันรู้ตัวดี แข็งแรงแค่บอกสุขไว้
อ่า
ไปเรื่องดีดังดีผ้าไหนไหนดูดีดูดีนี่
คนที่เขาบ่มีพันธะเฮ้ย
มามา
ใครเปิดไฟทำไม
เอาไปเปิดไฟสายบุข่อยได้ยังไงซึ่งขา
เขาที่เขาได้เขาดีติดแล้ว
ถ่ายรูปด้วย
เออด่าอะไรติดขาแล้ว
ติดขาแม่นี่ อยู่นี่ เนี่ย
มาดูแม่
ให้หมอดูหน่อยให้หมอดูหน่อย ให้หมอเพชรดูหน่อย หมอพลอยทำยังไง
นี่ไงเยอะมาเลย
หมอหมอพลอยหอมเดี๋ยวนี้หมอพลอยหอมก่อนปวดดูดูหมอพลอยหอมก่อน
เดี๋ยวออกที่แผลให้นะ
เหรอ อ๋อเอา ไปเลยค่ะ ต้องวัดไข้ก่อนเปล่าคุณหมอ
มันมาให้ดู
วัดไข้สิคุณหมอ
โอ้
คุณหมอ
เป็นสติ๊กเกอร์นะ
คุณหมอจับดูซิเป็นไข้ป่ะ จับตรงไหนจับตรงไหนเอาวัดไข้ตรงไหน
แม่
คุณหมอวัดไข้ตรงไหน
แม่เป็นนะคะแม่เป็นเหรอคะ
แม่ใส่รองเท้าส้นสูงแม่ยืนบ่อยอ่ะ
ยายลุยสวัสดีค่ะ
แม่ยืนบ่อยโทฉุง
แม่ยืน
เหรอ
ขอยาว
บ่อยอยู่บนส้นสูง
อ
ๆแม่
ยาย
ืมอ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 ืม
แม่แม่ไปบามแม่ไปไหนครับแม่
แม่ไปร้องเพลงเวลาแม่ยืนร้องเพลงแม่ก็จะยืนนาน
เด็กน้อยอัจฉริยะค่ะเด็ก รู้ทุกอย่าง
แม่ไปรับกินที่จบเหรอ
ที่เถิบค่ะ
คือเวลาพูดเขาบอกอย่างเขาปุ๊บเขาจะจินตนาการของเขาไปแล้วเขาจะพูด
แม่ เจ็บ
เจ็บ
ตรง
เจ็บไหม
ตรงที่เขาได้เจอมา
แม่
เขาจะไม่ลืม
แกะไม่ได้
พี่บอยพี่บอยจีบไปให้ไม่ได้
แม่มันมันมันแกะไม่ได้เพราะว่าแม่เจ็บ
พี่บอยตรวจไป
มันต้องไปหาป้าหมอแล้วก็ให้ป้าหมอผ่าออก
ขาออกนะ
ค่ะ
เจ็บไหม
เจ็บ
หาพลอยบองเลยบอยพี่บอยเลย
จัด เหรอ
ดึงหายเลยอะ
เหรอ
พี่บอยตัดให้หนูหน่อย
<laughs> มีเสียงใหญ่เสียง เสียงหวานเสียงดุด้วยนะพลอยอ่ะ
โอ้ โหแม่เป็นอะไรคะไม่เหมือนแผลเลือดออกแบบ
โอ้โหแม่เป็นไรคะ
อืม
เยอะ แผลเลือดออกเลยแม่ไปโรงอะไรมา
อื ม อืม
อืมแม่ยืนนาน
แม่ยืนนอนไม่โอ้แม่ยืนนอนไม่เป็นแบบนี้
แม่ใส่ส้นสูง
อืม
แม่อยากก็ถูก
ชุดสูงมา
แม่ใส่ชุดสวยๆแล้วมันยืนนานอ่ะลูก
อ่ะ
อืม
ให้ออกมา
อืม
มาแต่เพชรไปดูให้
อืม
อืมเพชรไปดูให้
เพชรพาแม่ไปหาหมอได้ไหม
เพชรไปดูอะไรอ่ะลูก
เพชรไปดูลองโกให้แม่
อ๋อเพชรไปดูรองเท้าให้แม่
ไปดูรองเท้าเหรอ
อ๋อคือคือมันมันใส่สูงสูงแล้วหนูจะไปดูให้แม่อย่างนี้เหรอ
มันจะชูฉุงเลย
อ๋อมันเป็นส้นสูงเลยเหรอ
หรอ
ใช่จะไม่มีเหมือน
สูง สูงนี่มันคู่กับอะไรลูก
ลูกกับพ่อตัวยังเอาไปอาบอาบน้ำน่ะ
หรอ ไปมั่วเลยเลยห้องน้ำเลยเหรอ
แม่ ให้หนูอาบน้ำเลย
ไปมั่วเลยคือจะ
แม่ให้หนูอาบน้ำเลยค่ะแม่โอ๊ยไม่
เสียงมาก
อืม
อาบน้ำไม่อาบน้ำไม่ได้อาบไม่อาบน้ำแม่
อื
แม่ มันหนาว
ม
ไม่ได้นอนดอกมันไม่ได้นอน
อืม อืม
มันเพชรค่ะเพชรเพชร
อืมอืม
แม่
จ้ะ
กินพาดาให้หนูหน่อย
กินพาราให้หนูหน่อย หมายถึงว่าหนูจะเอาพาราให้แม่กินเหรอ
เขาบอกให้แม่กินเนี่ย
อืมไม่ให้กิน
กินแก้อะไรอ่ะ
กินพาราแก้อะไรลูก
ดูย้อนหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่แม่จ๋าแม่ถือให้หนูหน่อย
จ้ะ จ้ะ
อืม
แม่ถือแบบนี้
จ้ะ
อืม
ตาม
อามเขาจะป้อนแม่
อืม อืมอร่อยที่สุดเลย
อืมอืม
มันไม่เผ็ดเลย
อื ม
แม่จ๋า มา ป้อน